ครับ สวัสดีครับ ช่องบ่าวลำปาวครับพี่น้อง บ่าวลำปาวอีสานอินดี้ มื้อนี้มาไถกลบมันครับ โดยผานไถกลบที่บ่าวลำปาวเฮ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้มาหน้างานอีหลีครับ นี่ครับ ประเด็นนั้นก็นี่แหละครับ ที่ทันได้ไถครับนี่ นี่ครับ ตะกี้มาแหกร่องไว้แล้วเนาะ เบิกร่องไว้ ฝนตกครับ บ่มีดินอยู่กลางเลยเนาะ เป็นเรียบๆ จั่งซี้ล่ะ <coughs> ไถกลบ นี่ครับ ไถสาดขึ้นก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ก็บ่ถือว่าผ่านปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ความคิดของผมครับ นี่ สาดขึ้นได้ส่ำนี้ครับ เพราะว่ามันบ่มีดินอยู่ร่องกลางพี่น้อง นี่ที่ไถมาแล้ว นี่ครับ ดินเหลืองแข็งพร้อมครับ กะมีเอฟซีถามผมว่า พี่น้องเนาะ ถามผมในช่องว่า ระหว่างผานไถกลบ นี่ครับ หัวกระต่ายหัวหมูเนาะ ที่ไถกลบอันใดดีกว่ากันว่าซั่น ถามบ่าวลำปาวเนาะครับ ผมก็สิบอกว่า มันแล้วแต่ดินครับพี่น้อง ผมใส่ล้อยางนะครับ บ่ได้ใส่ล้อเหล็ก ถ้าดินเฮาไถแบบเบิกร่องแล้ว แล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็ไถกลบเลยนี่ ผมคิดว่ามันสิไถกลบดีกว่าหัวหมูครับ นี่ครับ การทำงานครับ ให้แม่บ้านไถลองเบิ่งครับ ยกขึ้นจักหน่อย คันมันติดก็ยกขึ้นจักหน่อย นี่ครับ ไถแล้วนี่ ลักษณะนี้ครับ ไถมาแล้ว ผู้หญิงครับ ให้แม่บ้านผมไถให้เบิ่งครับ ครับ นี่ครับคือถ่ายตอนที่เฮาไถไปแล้วครับ โดยผานไถกลบร่องมัน DIY นะครับ โปรเจกต์ผานไถกลบบ่าวลำปาว ก็จบแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปปรับปรุงข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไป นี่ครับ ผานไถกลบร่องมัน บ่าวลำปาวอีสานอินดี้ งบพันต้นๆครับ 1,200 ครับ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ ฝากกดติดตามนะครับผม ช่องบ่าวลำปาวพี่น้อง รถไถมินิจิ๊บๆครับ